คุณเคยรู้หรือไม่ว่าเพียงคำพูดไม่กี่คำ อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ทั้งชีวิต คำพูดบางคำสามารถสร้างมิตรภาพความรักและความเจริญรุ่งเรืองแต่ในขณะเดียวกันคำพูดบางอย่างกลับเป็นดั่งยาพิษที่ค่อยๆทำลายใจทำลายบุญและทำลายอนาคตของเราโดยไม่รู้ตัวพระพุทธเจ้าได้ตรัสเตือนไว้อย่างชัดเจนว่ามีสี่คำพูดต้องห้ามที่ไม่ควรเอ่ยออกจากปากเป็นอันขาดเพราะมันไม่เพียงสร้างเวรสร้างกรรมแต่ยังเป็นเหตุ ให้ชีวิตตกต่ำ โดยไม่ทันระวัง สิ่งที่น่าตกใจก็คือหลายคนยังคงใช้คำเหล่านี้อยู่ทุกวันด้วยความเคยชินด้วยอารมณ์ และด้วยการไม่รู้ทั้งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสชัดแล้วว่าหากใครไม่รู้จักสำรวมวาจาผลร้ายย่อมย้อนคืนกลับมาหาตนเองเสมอ วันนี้เราจะพาคุณมาค้นหาว่าสี่คำพูดต้องห้ามนั้นคืออะไรทำไม จึงเป็นภัยร้ายแรงต่อชีวิต และเราจะหลีกเลี่ยงมันได้อย่างไรหากคุณอยากให้ชีวิตพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองอยากให้คำพูดของคุณกลายเป็นพลังสร้างบุญกุศล และเป็นที่รักของผู้คนรอบข้างคุณไม่ควรพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด ขอต้อนรับเข้าสู่ปล่อยวางเพื่อให้ใจเป็นอิสระอีกครั้งที่นี่คือพื้นที่แห่งการเดินทางบนเส้นทางสัจธรรมเราจะค่อยๆเรียนรู้และค่อยๆขัดเกลาจิตใจเพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงเพราะในเส้นทางชีวิตของเราทุกคนล้วนปรารถนาความสุขความเจริญและความก้าวหน้า แม้เราจะพยายามสร้างบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาแต่บ่อยครั้งเราลืมไปว่ายังมีประตูแห่งบุญและบาปที่เปิดปิดง่ายที่สุดและอยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นคือปากของเรานั่นเอง ถ้อยคำที่เปล่งออกมาในแต่ละวันเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในผืนดินแห่งกรรมหากเป็นถ้อยคำที่งดงามผลลัพธ์ย่อมกลายเป็นความสุขความเมตตาและความสำเร็จแต่หากเป็นถ้อยคำที่เป็นพิษมันก็ย่อมกลายเป็นทุกความขัดแย้งและความเดือดร้อนใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญกับเรื่องวาจาเป็นอย่างยิ่งพระองค์ทรงชี้เส้นทางแห่งความเจริญไว้ใน มรรคมีองค์แปดหนึ่งในนั้นคือ สัมมาวาจาคือการเจรจาที่ประกอบด้วยความจริงความสุภาพความอ่อนโยนและความเป็นประโยชน์การมีสัมมาวาจาเปรียบเสมือนหลักฐานสำคัญที่ทำให้ชีวิตดำเนินไปสู่ความรุ่งเรืองได้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตกล่าวไว้ว่าสุภาษิตวาจาวาจาที่กล่าวดีแล้ว ย่อมนำประโยชน์มาสำเร็จคำพูดที่ดีไม่ใช่เพียงเสียงที่ผ่านหูแต่มีพลังอันยิ่งใหญ่คำพูดให้กำลังใจเพียงประโยคเดียวสามารถเปลี่ยนชีวิตคนที่สิ้นหวังให้กลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้งคำพูดที่เปี่ยมเมตตาสามารถสลายกำแพงแห่งความโกรธเกลียดในใจใครบางคนและคำพูดที่มีสัจจะย่อมสร้างความไว้วางใจและนำมาสู่มิตรแท้ แต่ในทางกลับกันวาจาก็เป็นดาบสองคมหากใช้ผิดมันก็สร้างบาดแผลลึก และรุนแรงได้เช่นกันกรรมที่เกิดจากคำพูดหรือ วจีกรรมเกิดขึ้นง่ายดายแต่ผลของมันกลับติดตามเราไปไม่ต่างจากกรรมทางกาย พระพุทธองค์จึงทรงจำแนกวจีทุจริตออกมาสิบประการเพื่อให้เราได้ศึกษาและเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคำพูดนั้นมีอานุภาพเพียงใด เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นผมจะขอนำนิทานชาดก เรื่องหนึ่งมาเล่าเป็นเรื่องราวในอดีตชาติของพระพุทธองค์เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นพญาโค เรื่องนี้เรียกว่านันทิวิสารชาติก่อ ในกรุงพาราณสีมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเลี้ยงลูกโคตัวน้อยด้วยความรักและเอ็นดูตั้งชื่อให้ว่า นันทิวิสาลักแปลว่าผู้ยังความเจริญและความยินดีให้เกิดขึ้นเขาดูแลอย่างดีให้อาหารชั้นเลิศพูดด้วยถ้อยคำไพเราะเสมอว่ากินเยอะๆนะโคแก้วของข้าเจ้าช่างสง่างามยิ่งนัก กาลเวลาผ่านไปนันทิวิสาละเติบโตเป็นพญาโคที่แข็งแรงกำยำมีกำลังมหาศาลและที่สำคัญที่สุดคือมีความกตัญญูรู้คุณต่อพราหมณ์ วันหนึ่งพญาโคเห็นพราหมณ์มีสีหน้าเศร้าหมองจึงคิดในใจว่าถึงเวลาตอบแทนบุญคุณแล้วมันจึงเอ่ยเป็นภาษามนุษย์ว่า ท่านพราหมณ์อย่าได้กังวลเลยจงไปท้าพนันกับเศรษฐีเถิดว่าโคของท่านจะลากเกวียนบรรทุกทรายและกรวดหนึ่งร้อยเล่มที่ผูกติดกันได้ข้าจะนำชัยชนะมาให้ท่านเอง พราหมณ์ได้ฟังดังนั้นก็ดีใจรีบไปท้าพนันกับเศรษฐีผู้คนหลั่งไหลมาดูกันจนแน่นไม่มีใครเชื่อว่าโคเพียงตัวเดียวจะลากเกวียนหนักอึ้งได้ แต่แล้วเมื่อถึงเวลาพราหมณ์กลับตะโกนด้วยถ้อยคำหยาบคายที่ไม่เคยเอ่ยกับพญาโคมาก่อนว่า ไอ้โคขี้โกงไอ้โคขี้เกียจลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้ เสียงตะคอกนั้นทำให้พญาโคซึ่งคุ้นเคยแต่คำพูดอ่อนหวานมาทั้งชีวิตถึงกับสะดุ้งความเสียใจและน้อยใจทำให้กำลังทั้งหมด หายไปสิ้นมันยืนนิ่งไม่ยอมขยับแม้แต่น้อยไม่ว่าเจ้าของจะด่าหรือตีอย่างไรก็ไม่ยอมลากเกวียน สุดท้ายพราหมณ์พ่ายแพ้ต้องเสียเงินพนันก้อนโตกลับบ้านอย่างสิ้นหวังและโศกเศร้า ผู้คนมากมายต่างเฝ้าจับตามองพราหมณ์ลูบหลังพญาโคนันทิวิสารอย่างแผ่วเบาแล้วกล่าวด้วยถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความรักและเมตตา ไปเถิดพ่อนันทิวิสารผู้ประเสริฐของข้า โคแก้วผู้มีกำลังมหาศาลจงลากเกวียนเหล่านี้ไปเพื่อแสดงพลังของเจ้าให้ประจักษ์เถิด ทันทีที่สิ้นเสียงนั้นพญาโคนันทิวิสารก็รวบรวมพละกำลังทั้งหมดก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังมหาศาลลากเกวียนทั้งร้อยเล่มที่หนักอึ้งให้เคลื่อนที่ไปอย่างง่ายดายนำชัยชนะและเงินเดิมพันสองพันกาหาปณะกลับคืนมาให้พราหมณ์ได้สำเร็จ เรื่องราวของพญาโคนันทิวิสารฉายให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งอย่างชัดเจนแม้แต่สัตว์เดรัจฉาน ยังรับรู้ได้ถึงพลังของวาจาคำพูดหยาบเพียงคำเดียวสามารถบั่นทอนกำลังใจและทำลายทุกสิ่ง ให้พังพินาศได้ในพริบตาแต่ในทางกลับกันคำพูดที่ดีคำพูดที่ให้กำลังใจกลับสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์และนำมาซึ่งความสำเร็จได้อย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องนี้จึงสะท้อนให้เราต้องย้อนกลับมามองตนเองว่า ในแต่ละวันเราใช้วาจาของเราไปในทางใดใช้มันเพื่อสร้างสรรค์หรือเพื่อทำลายดังที่ครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงได้เคยเมตตาสั่งสอนไว้ท่านย้ำเตือนเสมอถึงเรื่องของกรรมโดยเฉพาะวจีกรรมซึ่งเป็นกรรมที่ทำได้ง่ายที่สุดแต่ก็ส่งผลรุนแรงได้มากที่สุด ปากของเราต้องระวังให้ดีเหมือนระวังอสรพิษ เพราะหากเผลอใช้ผิดเพียงคำเดียววาจาก็ไม่ต่างจากพิษร้ายที่พร้อมจะฉกกัดทำร้ายผู้อื่นและท้ายที่สุดพิษนั้นก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองวจีกรรมนั้นเกิดขึ้นง่ายยิ่งกว่าการทำร้ายร่างกาย หรือการลักขโมยเพียงแค่ขยับลิ้นขยับริมฝีปากกรรมก็เกิดขึ้นแล้ว คำพูดบางคำสามารถสร้างศัตรูที่จองเวรกันไปข้ามภพข้ามชาติ บางคำอาจทำลายความสัมพันธ์ ที่ดีงาม ให้สิ้นสุดลงและบางคำก็อาจปิดกั้นหนทางแห่งความเจริญของเราเอง โดยที่ไม่รู้ตัว เมื่อเห็นชัดเช่นนี้แล้วย่อมตระหนักได้ว่าวาจามีอานุภาพยิ่งใหญ่ ทั้งในทางที่นำสุข และความเจริญมาให้หรือในทางที่นำทุกข์และความพินาศมาสู่เรา ถึงเวลาแล้วที่เราจะเริ่มต้นสำรวจคำพูดต้องห้ามประการแรกที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเตือนไว้อย่างชัดเจนวาจาที่เป็นดั่งยาพิษทำลายความจริงใจบ่อนทำลายความเชื่อมั่นและเป็นรากเหง้าของอกุศลกรรมทั้งปวงวาจานั้นก็คือมุสาวาทหรือการพูดเท็จนั่นเอง หลายคนอาจคิดว่าการพูดโกหกเป็นเรื่องเล็กโกหกเพื่อเอาตัวรอดรักษาหน้าหรือเพื่อไม่ให้ใครเสียใจแต่ในทางธรรมแล้วมุสาวาทคือบาปหนักเป็นการบิดเบือนความจริงและทำลายหลักฐานสำคัญที่สุดของความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นั่นคือความไว้วางใจ พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโทษของการมุสาวาทไว้อย่างลึกซึ้งและชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในคราวที่พระองค์ประทานโอวาทแก่พระราหุลพระโอรสองค์เดียวของพระองค์ในนิทานราหุลวาทสูตร วันหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จไปหาพระราหุลพระราหุลเห็นบิดาเสด็จมาก็รีบนำน้ำมาถวายให้ล้างพระบาทหลังจากทรงล้างพระบาทเสร็จแล้วในขันน้ำยังเหลือน้ำอยู่น้อยพระองค์จึงตรัสถามว่า ราหุลเธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่น้อยนิดในขันนี้หรือไม่ พระราหุลกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า พระพุทธองค์จึงตรัสว่าความดีงามของผู้พูดเท็จทั้งที่รู้อยู่ย่อมเหลือน้อยเพียงนี้เอง จากนั้นพระองค์คว่ำขันน้ำเทน้ำที่เหลืออยู่น้อยนิดนั้น ทิ้งจนหมดแล้วตรัสถามอีกครั้งว่า ราหุลเธอเห็นขันที่คว่ำลงแล้วหรือไม่ พระราหุลตอบว่าเห็นพระเจ้าข้า พระพุทธองค์ตรัสว่าความดีงามของผู้พูดเท็จย่อมถูกคว่ำทิ้งหมดสิ้นไม่มีเหลืออยู่อีก ต่อมาพระองค์หงายขันที่ว่างเปล่าแล้วตรัสถามว่า ราหุลเธอเห็นขันที่ว่างเปล่านี้หรือไม่ พระราหุลกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า พระองค์จึงตรัสว่าผู้พูดเท็จความดีงามย่อมว่างเปล่าไร้แก่นสารดุจขันนี้ คำสอนนั้นเปรียบเทียบอย่างทรงพลังคนที่พูดโกหกก็เหมือนผู้ที่เทความดีของตนเองทิ้งไปจนไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวเหมือนขันน้ำที่ถูกคว่ำไม่สามารถรองรับคุณธรรมใดๆได้อีกความน่าเชื่อถือความศรัทธาที่ผู้อื่นมีต่อเขาย่อมหมดสิ้นไป ในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงสอนให้เว้นจากมุสาวาทาเวรมณีและกำหนดไว้เป็นหนึ่งในศีลห้าข้อพื้นฐานที่ชาวพุทธทุกคนต้องรักษาเพราะคนที่กล้าพูดเท็จก็ย่อมกล้าทำบาปกรรมอื่นๆได้โดยไม่เกรงกลัว เพื่อให้เห็นผลของกรรมชัดเจนยิ่งขึ้นมีชาติกอเรื่องหนึ่งนามว่าสัจจังกิรชาติกอเป็นเรื่องของผู้ที่ยึดมั่นในสัจวาจาอย่างเด็ดเดี่ยวพระโพธิสัตว์อุบัติเป็นดาบสเพียรภาวนาในป่าดำรงตนด้วยความสัตย์จริงจนเป็นที่เคารพรักของสรรพสัตว์รอบกายมีสหายสี่คือพญานาคพญาครุฑหนูและหมาจิ้งจอกต่างเคารพในความสัตย์ของท่าน กระทั่งวันหนึ่งพราหมณ์รูปหนึ่งซึ่งก็คือพระเทวทัตในอดีตชาติเดินทางมาถึงอาสมเขาเห็นดาบสมีสัตว์ห้อมล้อมก็เกิดความโลภอยากได้สัตว์เหล่านั้นจึงแสร้งทำทีเป็นนอบน้อมขอเป็นศิษย์แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความหลอกลวง เมื่ออยู่ไปไม่นานพราหมณ์ก็เริ่มออกอุบายใช้วาจาหว่านล้อมทั้งดาบส และสัตว์ทั้งสี่ทว่าสัตว์เหล่านั้นด้วยสัญชาตญาณก็สัมผัสได้ถึงความไม่จริงใจจึงพากันทยอยหนีไปทีละตัวจนในที่สุดพราหมณ์เหลืออยู่เพียงลำพัง เขายืนเดียวดายถูกทอดทิ้งแม้แต่สัตว์เดรัจฉานยังไม่ปรารถนาจะอยู่ใกล้คนพูดเท็จเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนที่ไร้สัจจะย่อมไม่เป็นที่รักไม่ว่าในหมู่มนุษย์ หรือสัตว์สุดท้ายย่อมถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยว ครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำเคยเมตตาสอนถึงผลของมุสาวาทไว้อย่างน่าสะพรึงท่านกล่าวว่าคนที่พูดโกหกจนเป็นนิสัยเมื่อตายไปต้องตกเวจีมหานรกถูกทรมานด้วยการถูกดึงลิ้นไปไถกับแผ่นเหล็กร้อนแดงอยู่ช้านานและเมื่อเศษกรรมเหลืออยู่เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งก็มักเป็นคนพูดไม่มีใครเชื่อถือหลอกลวงหรือถูกหลอกซ้ำซากและมีกลิ่นปากเหม็น เพียงได้ฟังถึงผลของกรรมนี้ก็ทำให้เราจำต้องหันกลับมาสำรวจวาจาของตนเองทุกลมหายใจว่า เราได้เผลอสร้างกรรมด้วยคำพูดหรือไม่ หนักเช่นนี้ให้กับตัวเองอยู่หรือไม่การพูดเท็จนั้น อาจดูเหมือนเป็นทางออกที่ง่ายดายในบางสถานการณ์แต่แท้จริงแล้วมันคือการสร้างกรงขังที่มองไม่เห็นขึ้นมาครอบรัดตัวเราเองกรงที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงกรงที่ตัดขาด เราจากความจริงใจของผู้อื่น เมื่อการพูดเท็จทำลายความจริงและทำลายความไว้วางใจจนหมดสิ้นแล้ว ยังมีวาจาอีกประเภทหนึ่งที่แฝงพิษร้ายกาจไม่แพ้กันมันไม่เพียงแต่ทำลายความจริงหากแต่มุ่งตรงไปยังการทำลายความสัมพันธ์วาจาที่เสียดแทงให้คนดีแตกแยกวาจาที่เปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรู วาจาต้องห้ามประการที่สองนั้นคืออะไรมันสร้างรอยร้าวอันยากจะประสานขึ้นในสังคมได้อย่างไร เราจะมาค้นหาคำตอบกันในลำดับต่อไปเมื่อสักครู่เราได้กล่าวถึงมุสาวาทหรือการพูดเท็จไปแล้วคราวนี้เราจะต่อกันที่วาจาต้องห้ามประการที่สองซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันวาจานั้นมีนามว่าปิสุณวาจา หรือที่เราเข้าใจกันง่ายๆว่าการพูดส่อเสียดการพูดส่อเสียดคืออะไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอธิบายไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นการฟังความข้างนี้แล้วนำไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายหรือฟังความข้างโน้นแล้วนำมาบอกข้างนี้เพื่อยุยงให้แตกแยกกล่าวโดยสรุปก็คือการนำเรื่องของคนหนึ่งไปเล่าให้อีกคนฟังด้วยเจตนาจะทำลายความสามัคคี การพูดเช่นนี้ทำให้ผู้ที่เคยรักต้องกลายเป็นผู้เกลียดชังทำให้ผู้ที่เคยสามัคคีกลับมองหน้ากันไม่ติดวาจาประเภทนี้เป็นยาพิษที่กัดกร่อนสายสัมพันธ์โดยตรงตรงกันข้ามกับหลักธรรม ที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญคือสังควัตถุธรรมหกที่สร้างความรักความระลึกถึงและความสามัคคีในหมู่ชนแต่เพียงปิสุณวาจาเพียงคำเดียวก็อาจเผาผลาญคุณความดีเหล่านั้นให้มอดไม่ไปในพริบตา ความสำเร็จที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้นได้ในทันที ดังนั้นหากเราปรารถนาความเจริญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน หรือความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างเราต้องเรียนรู้ที่จะระงับความโกรธและเปลี่ยนคำด่าทอให้เป็นถ้อยคำที่ประกอบด้วยเหตุผลและเมตตาธรรม ดังพระพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อโคเทนะชิเนโกทัง พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธเมื่อมีผู้ใดกล่าววาจาหยาบใส่ เราหากเราตอบกลับด้วยคำหยาบมันก็ไม่ต่างอะไรกับการราดน้ำมันลงบนไฟที่กำลังลุกโชนยิ่งมีแต่จะลุกลามใหญ่โตแต่ถ้าเราสงบนิ่งใช้ความเมตตาตอบกลับความโกรธของอีกฝ่ายก็จะมอดดับไปเอง หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ฝากข้อคิดที่นำไปปฏิบัติได้ง่ายๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าก่อนจะพูดอะไรออกไปให้เอาใจเราไปใส่ใจเขาก่อนถ้าเราโดนด่าแบบนั้นเราชอบหรือไม่ หากเราไม่ชอบก็อย่าเอาไปพูดใส่ผู้อื่นเลย วาจาที่ออกจากปากของคนไร้เมตตาเปรียบเสมือนถ่านไฟร้อนที่ถูกโยนใส่คนอื่นแต่ก่อนถึงเขาถ่านไฟนั้นย่อมไหม้มือผู้โยนก่อนเป็นคำสอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งยิ่งนักทุกครั้งที่เราคิดจะเอ่ยคำหยาบลองหยุดคิดสักนิด หากเราเป็นผู้ฟังเราจะรู้สึกอย่างไร ความเจ็บปวดที่เราไม่อยากได้เราก็ไม่ควรส่งต่อให้คนอื่น เพราะทันทีที่เราคิดร้ายพูดร้ายใจของเราเองนั่นแหละที่ร้อนรุ่ม และเป็นทุกข์ก่อนใครเหมือนถ่านไฟที่เผาไหม้มือเราก่อนที่เราจะโยนมันออกไปเสียอีก มาถึงตรงนี้เราได้เรียนรู้วาจาต้องห้ามไปแล้วสามประการได้แก่การพูดเท็จที่ทำลายความจริงการพูดส่อเสียดที่ทำลายความสัมพันธ์และการพูดคำหยาบที่ทำลายน้ำใจวาจาทั้งสามประการนี้ล้วนเกิดจากจิตที่เป็นอกุศลมีโลภะโทสะและโมหะเป็นพื้นฐาน แต่ท่านผู้ฟังทราบหรือไม่ว่ายังมีวาจาต้องห้ามอีกหนึ่งประการสุดท้ายบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากเจตนาร้ายไม่ได้เกิดจากความโกรธแค้นหรือความชิงชังหากแต่เป็นสิ่งที่สูบกินเวลาและพลังงานชีวิตของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ทำให้เราห่างไกลจากความสงบและห่างไกลจากหนทางแห่งปัญญา วาจาที่ไร้แก่นสารนั้นคืออะไรเหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงจัดให้เป็นสิ่งที่ต้องห้ามคำตอบจะปรากฏต่อไป และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวาจาต้องห้ามประการสุดท้ายที่ปิดท้ายวจีทุจริตทั้งสี่วาจานี้มีชื่อว่าสัมผัสปลาเปล่าหรือการพูดเพ้อเจ้อนั่นเอง คำว่าเพ้อเจ้อในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าการพูดเลื่อนลอยทั่วไป หากหมายถึงการพูดเรื่องไร้สาระไร้ประโยชน์ไม่นำไปสู่ความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงให้คำจำกัดความไว้ว่าเป็นการพูดไม่จริงไม่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยและไม่ถูกกาลเทศะ ลองนึกภาพดูเถิดในแต่ละวันเราใช้เวลาไปกับการพูดเรื่องใดบ้าง เรื่องดินฟ้าอากาศเรื่องละครหลังข่าวข่าวซุบซิบนินทาของดาราหรือเรื่องราวชีวิตของคนอื่นที่เราไม่รู้จักการพูดคุยเหล่านี้แม้อาจมอบความเพลิดเพลินชั่วคราวแต่แท้จริงแล้วมันให้อะไรกับชีวิตของเราหรือไม่มันเพิ่มปัญญาให้เราหรือไม่ หรือเพียงทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านไหลไปตามกระแสโลกห่างไกลจากความสงบมากขึ้นทุกที พระพุทธองค์ถึงกับทรงบัญญัติติรัจฉานคาถาหรือเรื่องที่ขวางกั้นทางพระนิพพานไว้ถึง สามสิบสอง เรื่องที่ทรงห้ามภิกษุสนทนาเช่น เรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องการรบเรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้าและเรื่องไร้สาระอีกมากมายเหตุที่ทรงห้ามก็เพราะเห็นว่าเวลาในชีวิตนั้นมีจำกัด หากปล่อยให้หมดไปกับสิ่งไร้ประโยชน์ก็ถือเป็นความประมาทอย่างยิ่ง เพื่อให้เห็นโทษของการพูดเพ้อเจ้อหรือพูดมากโดยไม่จำเป็นชัดเจนที่สุดคงไม่มีเรื่องใดจะเทียบได้กับกัจฉปะชาติกรหรือเรื่องเต่าพูดมาก ในสนามแห่งหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่มันได้ผูกมิตรกับพญาหงส์สองตัวที่มักบินมาหาอาหารที่สระนี้เป็นประจำวันหนึ่งเกิดภัยแล้งรุนแรงน้ำในสระเริ่มเหือดแห้งเต่าจึงกังวลว่าตนคงต้องตายแน่มันจึงเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากพญาหงส์ทั้งสองว่า สหายเอ่ยท่านช่วยพาข้าไปยังป่าหิมพานต์อันอุดมสมบูรณ์ได้หรือไม่ พญาหงส์ทั้งสองมีใจเมตตาจึงช่วยกันคิดหาหนทางในที่สุดก็ตกลงอุบายได้ว่า เอาละท่านเต่าเราจะคาบปลายไม้คนและด้านส่วนท่านให้ใช้ปากคาบตรงกลางไว้แน่นๆเราจะพาท่านบินไปด้วยกันแต่มีข้อแม้สำคัญที่สุดเพียงข้อเดียวคือไม่ว่าท่านจะเห็นหรือได้ยินอะไรท่านต้องห้ามพูดห้ามอ้าปากเด็ดขาดมิเช่นนั้น ท่านจะตกลงไปตาย เต่าได้ฟังดังนั้นก็ดีใจยิ่งนักรีบรับปากอย่างแข็งขันว่าจะไม่พูดแม้แต่คำเดียว จากนั้นพญาหงส์ทั้งสองคาบปลายไม้เต่าคาบตรงกลางแล้ว พากันโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าสู่ป่าหิมพานต์ระหว่างทางพวกมันบินผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่งเด็กเลี้ยงวัวที่อยู่เบื้องล่างเห็นภาพประหลาดจึงพากันหัวเราะชี้นิ้วล้อเลียนเสียงดังว่า เฮ้ดูสิหงส์สองตัวยกเต่าบินไป เต่าได้ยินเสียงล้อเลียนก็พลันโกรธขึ้นมาอย่างฉับพลันมันลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับสหาย จนหมดสิ้นด้วยความโมโหมันจึงอ้าปากหมายจะตะโกนด่าเด็กๆกลับไปว่าแล้วมันใช่ธุระโกงการอะไรของพวกเจ้าด้วยหรือที่สหายของเราจะพาเราไปแต่ทันทีที่มันอ้าปากร่างของมันก็หลุดออกจากท่อนไม้ร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นดินกระดองแตกละเอียดและตายในทันทีณลานหน้าประตูบ้านของพระราชาในเมืองพาราณสีนั่นเอง นิทานเรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจที่เจ็บปวดแต่ก็ชัดเจนอย่างยิ่งว่า หายนะเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะใครอื่นแต่เพราะวาจาเพ้อเจ้อวาจาที่พูดออกไปโดยไม่ไตร่ตรองพูดด้วยอารมณ์และพูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ของตนเองแท้ๆหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านมักจะสอนลูกศิษย์อยู่เสมอว่า ให้ใช้เวลาทุกนาทีอย่างมีคุณค่าท่านกล่าวว่าเวลาของเรามีน้อยนะโยมอย่าปล่อยให้มันหมดไปกับการนินทาคนนั้นคุยเรื่องคนนี้มันไม่ได้บุญอะไรเลยเอาเวลาไปภาวนาพุทโธคำเดียวยังมีประโยชน์กว่าตั้งเยอะ คนฉลาดเขาจะใช้ปากเพื่อสร้างบุญไม่ใช่ใช้ปากเพื่อสร้างเรื่องไร้สาระคำสอนของท่านชี้ให้เราเห็นว่าปากของเราสามารถเป็นได้ทั้งเครื่องมือสร้างบุญและสร้างบาปหากเราใช้มันไปกับการพูดคุยในเรื่องที่เป็นธรรมเป็นประโยชน์มันก็คือการสร้างบุญแต่หากเราใช้ไปกับเรื่องไร้สาระมันก็คือการปล่อยเวลาชีวิตให้สูญเปล่าและยังเป็นการสร้างความฟุ้งซ่านรำคาญใจให้กับตนเองอีกด้วย เมื่อเราได้รู้จักหน้าตาของวจีทุจริตครบทั้งสี่ประการแล้ว ทั้งวาจาที่ทำลายความจริงวาจาที่ทำลายมิตรภาพวาจาที่ทำลายน้ำใจและวาจาที่ทำลายเวลาอันมีค่าของเราไปแล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือแล้ว เราจะเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามได้อย่างไรอะไรคือหนทางแห่งสัมมาวาจาที่จะนำพาชีวิตเราไปสู่ความสว่างความเจริญและความสงบสุขที่แท้จริง ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้เราได้ร่วมกันสำรวจแผนที่แห่งวจีกรรมได้เห็นแล้วว่าคำพูดต้องห้ามหรือวจีทุจริตทั้งสี่ประการนั้นมีอานุภาพในการสร้างทุกข์สร้างเวรและฉุดรั้งชีวิตของเราให้ตกต่ำได้อย่างไรบ้างเราได้เห็นมุสาวาทการพูดเท็จที่เป็นดั่งการคว่ำภาชนะแห่งคุณธรรมของตนเองทำลายความน่าเชื่อถือจนหมดสิ้นเราได้เห็นปิสุนวาจาการพูดส่อเสียดที่เป็นดั่งยาพิษทำลายความรักความสามัคคีและสร้างศัตรูไปทั่วทุกทิศ เราได้เห็นผรุสวาจาการพูดคำหยาบที่เป็นดังขวานในปากที่ไม่เพียงทำร้ายจิตใจผู้อื่น แต่ยังฟาดฟันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองและสุดท้ายเราได้เห็นสัมผัสปลาปากการพูดเพ้อเจ้อที่เป็นดั่งโจรปล้นเวลาขโมยเวลาอันมีค่าในชีวิตของเราไปกับเรื่องราวที่ไร้แก่นสาร เมื่อเรารู้จักหนทางแห่งความเสื่อมแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ได้ทรงทอดทิ้ง ให้เราอยู่กับความมืดมิดแต่พระองค์ได้ทรงชี้ทางสว่างซึ่งเป็นหนทางตรงกันข้ามเพื่อนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองหนทางนั้นก็คือการปฏิบัติในสัมมาวาจานั่นเอง สัมมาวาจานั้นไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนหรือไกลตัวเลยมันคือการปฏิบัติง่ายๆโดยการปิดประตูแห่งวจีทุจริตทั้งสี่บานแล้วเปิดประตูแห่งความดีงามขึ้นมาแทน กล่าวคือสัมมาวาจานั้นประกอบด้วยองค์ประกอบสี่ประการได้แก่ เว้นจากการพูดเท็จคือการยึดมั่นในสัจพูดแต่ความจริงสิ่งใดยังไม่แน่ใจก็ไม่พูด เว้นจากการพูดส่อเสียดคือการพูดแต่ถ้อยคำที่สร้างความสมัครสมานสามัคคีได้ยินเรื่องร้ายของใครมาก็ให้มันจบที่เราไม่ส่งต่อ เว้นจากการพูดคำหยาบคือการพูดแต่ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะอ่อนหวานและเปี่ยมด้วยเมตตา เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อคือการพูดแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นธรรมและเป็นไปเพื่อความเจริญทางสติปัญญา การฝึกฝนตนเองให้มีสัมมาวาจานั้นจะส่งผลดีหรือมีอานิสงส์ต่อชีวิตเราอย่างมหาศาลคนที่พูดแต่ความจริงย่อมเป็นที่เคารพเชื่อถือคนที่พูดแต่คำสร้างสรรค์ย่อมมีแต่มิตรสหายที่ดีรายล้อมคนที่พูดจาไพเราะย่อมเป็นที่รักใคร่เมตตาของคนทั้งหลายและคนที่พูดแต่เรื่องมีสาระย่อมเป็นผู้มีปัญญาและใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ทั้งหมดนี้จะนำพาชีวิตไปพบแต่ความสุขความเจริญและเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ ติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้าดังพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวไว้เพื่อเป็นกำลังใจว่า วาจังปมุญเจกุสลังนาติเวลัง วาจาที่ดีมีประโยชน์ควรกล่าวให้ถูกกาลเทศะ ท้ายที่สุดนี้ผมขอนำคำสอนที่เป็นดั่งหัวใจของการสำรวมวาจาจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อฤาษี ลิงดำมาฝากไว้เป็นเครื่องเตือนสติสำหรับเราทุกคนท่านสอนว่าก่อนจะพูดให้คิดก่อนเสมอถามตัวเองสามข้อ เรื่องที่จะพูดจริงไหม มีประโยชน์หรือเปล่า คนฟังเขาอยากฟังไหม และเป็นคำพูดที่เมตตาหรือไม่ หากทำให้ครบองค์ประกอบนี้การนิ่งเสียก็ดีกว่า เพียงแค่เราใช้ตะแกรงสามชั้นนี้กรองคำพูดของเราก่อนที่จะเปล่งออกมาทุกครั้งผมเชื่อว่าปากของเราก็จะกลายเป็นบ่อเกิดแห่งบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังเรื่องราวในวันนี้ จงเป็นผู้ที่มีวาจาสิทธิ์คือผู้ที่พูดสิ่งใด ก็มีแต่คนรักคนเมตตาพูดสิ่งใด ก็สำเร็จสมปรารถนาทุกประการด้วยอานุภาพแห่งการตั้งใจรักษาสัมมาวาจานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด